เออ
Connexion avec le métro M1.
เดินทางมาหาหมอ มาหาหมอ มาให้ยา ตามปกติทุก2 เดือนนะ ดีนะที่รถเขายังไม่เปลี่ยนเส้นทาง เราก็มาถึง แล้วก็จะเดินนะคะทุกคน
Péage.
โอ้ งงเงียๆจะข้ามทางไปตรงไหนดี <laughs> ไปหลายทิศหลายทาง รถเราพาไปนะ เราก็เลยไม่หลง เดี๋ยวพี่ณีจะขึ้นไปทางนี้ ทางนี้ เนี่ยเราจะขึ้นไปทางนี้ ก็มาได้หลายทางเนาะ ถ้าเราขึ้น สะพานข้างบนก็ได้เนาะ ตอนนี้เราขึ้นรถเมล์มานะ ตรงนู้นก็จะเป็นในเมือง เมืองโลซานนะคะทุกคน ไป เดิน ที่เมืองที่เราอยู่เนาะ มันตอนเราออกมามันจะเย็นเย็น เย็นเย็นๆนะ อันนี้เราไม่เย็น เพราะว่ามีต้นไม้บังนะคะทุกคน เดินว่าจะไม่เดินขึ้นเขาเนาะ แต่เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ มันก็จำเป็นต้อง อยู่เมืองโลซานนี่ ก็จะเป็นเมืองที่ ภูเขา นะคะ <laughs> รองเท้าส้นสูงนี่อย่าหวังนะคะทุกคน <laughs> อย่างรองเท้าบูทรองเท้าอะไรที่ใส่ส้นสูงคือ ถ้าใส่ก็คือว่าออกงานหรือว่า ทำงานใน ธนาคาร <laughs> เดินขึ้นมาจากตรงนี้ ก็จะเป็นสะพานนะคะ ที่นี่ก็เดินมาถึง ก่อนเวลา1 ชั่วโมง <laughs> ที่มาล่วงหน้าก็เพราะอะไรเพราะว่ากลัวว่า รถเปลี่ยนเส้นทางแล้วเรา จะ หลงนะคะ ก็เลย มีเวลา ทำคลิปหน่อยนะคะ แล้วก็เล่าเรื่อง <laughs> ไฟเขียวไฟเขียว มีเวลาเดี๋ยว ค่อยเข้าไปเนาะ เดี๋ยวเรามานั่งคุยกัน หน่อยนึง เรื่องมันก็มีอยู่ว่า เมื่อวานนี้เนาะ ลุงจ่อยเขา เขียนมา ว่า แกจะแวะผ่านมา หาหน่อยเพราะว่า วันพรุ่งนี้แกจะไป ประเทศแคนาดา ไปหา ลูกสาวแก เขาจัดคริสต์มาส <laughs> กับ เมียเก่าแกนะ เมียเก่า เมียเก่าคนที่สอง เมียคนที่สอง โอ้ย อันนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะ แต่เรามาเดินนี่เราจะเดิน สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เนาะ เพราะบางทีก็จะมี พวกเขามาทำอะไรกันเนาะ